เมื่อจิตได้สร้างตัวเองจนปรากฏเป็นจิตที่มีคุณค่าขึ้นมาแล้วความสำคัญต่างๆภายในจิตที่เที่ยวเกาะเที่ยวยึดสิ่งนั้นว่าเป็นคุณค่าสิ่งนี้ว่าเป็นของดีมันก็ค่อยจางลงไป ตามคุณภาพของจิตที่ค่อยขยบตัวอย่างด้วยความมีคุณค่าขึ้นไปโดยลำดับเช่นเดียวกันหากจิตไม่รับการอบรมอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏภายในตัวเองเลยจิตก็ต้องคว้านุนคว้านี้เป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็นใครความรู้สูงต่ำมากน้อยนี่เป็นอะไรก็ตามจะต,ต้องเป็นในลักษณะดูกันเพราะสิ่งที่พาให้เป็นมันอยู่กับใจ สำคัญน,น,นั้นมันจะเป็นจะดีนะอันนี้จะดีอย่างนี้ลอกอยู่ทั้งวันทั้งคืนเพราะไม่มีจิตไม่มีความเป็นตัวของตัวเมืเ่อได้รับการอบรมให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นสาระอันใดไม่เป็นสาระอันใดเป็นสาระมากน้อยอันใดไม่มีสาระเลย อบรมไปอย่างนี้โดยลําดับจิตก็สร้างสาระสำคัญขึ้นมาภายในตัวและย่อมทราบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทราบมาเลยได้โดยลําดับถันจึงสอนให้อบรมจิตใจคือชำระ ิ่งที่มันมีคุณค่าและทําจิตให้อับเช้าทําจิตให้มัมีคุณค่าหาราคาไม่ได้นั่นออกไปเพื่อจิตจะได้มีคุณค่าขึ้นภายในตัวโดยลำดับเมื่อสิ่งที่มันมีคุณค่าเหล่านั้นค่อยหายค่อยจางไปนักปราชญ์ทั้งหลายท่านถือจิตเป็นสำคัญมากในธรรมก็ประกาศออกมา ว่ามาโนปุพังคมาธรรม,มามาโนเสถฐามาโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสําเร็จแล้วโดยใจนะคือขึ้นใจเป็นําคันธ์จางพาสพระอาสกิแสดงธรรมแก่พระสาริบตก็เช่นเดียวกันทำทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อจะดับก็ควาดับเหตุก่อนผลก็ดับไปเองพูดถึงมหาเหตุ มหาเรื่องหมายถึงใจดวงนี้ผู้ที่มีสติปัญญาเชื่เดียวฉลาดว่องไวอย่างพระสารีบุตรก็ทราบมหาเหตุได้ทันทีจับความจริงขึ้นได้ในขณะนั้นที่เรียกว่าสำเร็จพระโสดาบันคือจับหลักความจริงได้อย่างมั่นใจคือยึดหลักได้หายสงสัย ในการที่จะต้องสอบแสวงหาอะไรต่ออะไรอีกนอกจากจะสอบแสวงเพื่อทำขั้นสูงเพื่อหลักอันแน่นหน,นามันคงยิ่งกว่าที่ได้แล้วนี้ขึ้นไปฉะนั้นจึงต้องเรียนถามพระอาจชิมาท่านอยู่ในสำนักใดใครเป็นครูเปนในการของท่านเมื่อได้ทราบแล้วก่ทักทวนบริษัทบริวาร250คน ไปศึกษากับอบรมกับพระพุทธเจ้านี่คือได้หลักใจอันแน่นอนไปแล้วในภูมิเบื้องต้นคือโสดาบันนี้หมายถึงเป็นผู้ได้หลักใจอัจฉริศรัทธาจะยึดหลักที่เป็นความจริงได้ไม่สงสัยเป็นอัจฉริศรัทธาคือความเชื่อมั่น เมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วบรรดาบริษัทบริวาลที่ไปด้วยกัน250คนม้นต่างก็ได้สำเร็จเผลนิพพานไปด้วยกันทั้งหมดยังเหนืนหอภาษาลิบุตรและพะโมคันลาเรากดว่าเจ็ดวันพระโมคันลาไม่สําเร็จภาษาลิบุตร15วันเพราะเป็นผู้ห้ครวนเหตุผลภูมิกว้างให้สําเร็จ นี่คือสําเร็จความมีคุณค่ามาหาศาลขึ้นภายในจิตใจนั่นเองอาจจะสําเร็จเรื่องอะไรหรือตัดขาดจากสิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่มีเคยมีอยู่ภายในจิตใจให้สลายตัวออกไปโดยสิ้นเชิงเหลือแต่คุณค่ามาหาศาลคือใจที่บริสุทธิ์เตรียมเท่านั้น ใจนี้ถ้าไม่ชำระต้นเหตุไม่ชำระเรื่องแห่งความก่อกวนเรื่องแห่งความท่องเที่ยวออกจากตนเสียงอไรใจนี้จะเป็นกงจักหมุนติ้วอยู่กับพบกับชาติกับความเกิดแก่เส็บตายพบน้อยพบใหญ่หมุนติ้วอยู่กับกิเลสตัณหาอาชวะพูดสรุปความแล้วลงแล้วเรียกว่าหมุนติ้วอยู่กับทุกข์ตลอดกายหาเวลาที่จะ หลุดพ้นไปไม่ได้หากไม่ชำระสาเหตุเหล่านี้เสียการชำระสาเหตุที่จะตาให้เยันว่าตาเกิดหรือพาเป็นตัวคงจั้จึงต้องทุ่มเทกำลังความสามารถสติปัญญาลงทุกด้านให้เหมาะสมกับการแก้เหล็กความยากความง่ายเรา ความยากความลําบากเราไม่ถือมาเป็นอุ้สสัคยิ่งกว่าเหตุผลที่จะแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอยู่ภายในใจนี้ออกได้ด้วยวิธีใดจะต้องพยายามให้เป็นไปตามวิธีนั้นเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีทางที่จะแก้กิเลสนี้นได้เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีนอกจากเราจะดำเนินตามวิธีที่จะแก้กิเลสได้นี้เท่านั้นนะ เมื่อเหตุผลลงในจุดนี้แล้วจะหลีกเลี่ยงไปทางอื่นไม่ได้ก็ต้องก้าวเดินไปตามนั้นดังนั้นบรรดาท่านผู้ปฏิบัติมาก่อนมีระษามุกทั้งหลายซึ่งได้รับพระโอวาจากพระพุทธเจ้าแล้วด้วยดีมาดำเนินผู้ยากท่านก็ยินดีในการประพฤติปฏิบัติของท่านผู้ง่ายเท่ากับยินดีในการดำเนินไปตามผลนิสัยของท่านเพราะผู้ยากผู้ ง่ายมีการสุป,ปาปิญญาท,ทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาอย่างนี้เป็นต้นคือทั้งปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ค้านี่คือว่าผู้ดําเนินยากลำบากไม่ได้มีมาเฉพาะครั้งเหล่านี้เท่านั้นผู้ปฏิบัติยากลำบากผู้ง่ายมีมาตั้งแต่ครั้งคุตการอยู่แล้วทันยกบุคคลไว้สี่ ประเภทเหมือนกันสุขาปฏิทปทานคิดปาพิญญาทั้งปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เร็ว,รวนี่จำพวกหนึ่งสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้านี่ประเภทหนึ่งสุขาปฏิปทามีสองประเภทยีไ่ไหนงลืมลวคือทั้งปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้านปีประเภทหนึ่งปฏิบัติลําบากแต่รู้ได้เร็วมีประเภทหนึ่งหรืจะมีสองประเภทเรยดืนเมื่อเราสรุปความลงแล้วก็มีทั้งการปฏิบัติลําบากทั้งปฏิบัติสะดวกเพราะกิเลสมีประเภทเดียวกันกิเลสประเภทที่เหนียวแน่นแก่นกิเลสทั้งหลายมันก็มีที่จะต้องได้ทําด้วยความยากความลําบากที่เราจะเอา กบไปสายไม้ทั้งต้นแบบรูปคำคำกิเลสเหล่านั้นก็ไม่มีทางที่จะหลอกออกแม้แต่ผิวหนังก็ต้องฝุดค้นกันลงอย่างเต็มที่ฟาดฟันกันลงจนจะไม่มีอะไรเหลือเลยถึงขนาดนั้นกิเลสถึงจะหลุดลอยออกไปได้ถ้าถึงขั้นที่ละเอียดเราจะไปทําอย่างนั้นก็ไม่เหมาะสมก็ต้องทําตามความละเอียดของกิเลสปัญญาละเอียดกิเลสละเอียด การพิจารณากันก็มีส่วนละเอียดเรียกว่าเบาเหมือนกับสายกบแผ่นกระดาษไม่ใช่สายกบไม้ทางตน้นฟันไม้ทางตน้นถากไม้ทางตน้นกับสายกับสายกบกระดานนี่มันผิดกันกระดานมันเป็นรูปสําเร็จมาแล้วเพียงสายกบเข้าไปมันก็น่าดูใช้ได้ ไม้ทั้งต้นเราจะเอากบไปใส่มันดูไม่ได้คนฟันต้องฟันคนถากต้องถากที่ไหนโคตรงอควันลงจนดัดมมันตรงหนะักเหมือนก็จะไม่มีชิ้นที่เป็นสาระเหลืออยู่เลยเมื่อถากได้สัดใน,นส่วนแล้วก็สวยมาจะใสกบก็ขวดนะ่ะการปฏิบัติเมื่อถึงมันอยู่ในขั้นลำบากเราจะไปทำเอาอย่างสะดวกสบาย อาจจะความขี้เกียจขี้คลาดไปช่วยแก้กิเลสมันก็ไม่มีทางนอกจากเป็นการไปช่วยเสริมกิเลสเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเพราะกิเลสชอบความเกียจข้านความเกียจข้านเป็นเครื่องสนับสนุนแต่ความขยันเป็นเรื่องของกิเลสกลัวถึงได้กิเลสจะกลัวเราก็ต้องนาเข้าไปสู้ไปทํานี่ถึงจะถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อความพอใจ มีอยู่แล้วจะยากลําบากเพียงไรก็ไม่เห็นถือว่าเป็นอุปสรรคไม่ถือเป็นภาระเรื่องหนักใจต่างๆนอกจากความบุกบืนเท่านั้นที่จะให้รู้ให้เห็นจะยากลําบากกจ็จะให้รู้ให้เห็นโดยไถ่ย,ยิ่ความพอใจมีแล้วจะยากมันก็ง่ายคือทําด้วยความพอใจมันเป็นไปได้ด้วยกันเท่านั้นแต่ถ้าเอาเจ้าความขี้เกียจอ่อนแอนี้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะทําให้งานนั้น เหลี้หวาหลาไปหมดไม่เป็นท่าเลยเราจรึงควรระวังเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้ชัยชนะหรือเป็นผู้แพ้ในสงครามระหว่างกิเลสกับจิตหรือกิเลสกับธรรมไม่มีผู้อื่นใดที่จะมาหยิบยื่นชัยชนะให้แก่เราโดยที่ไม่ต้องทําความพาเกเพียรอะไรให้ลำบากขึ้นนมีเราเท่านั้น ที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะสำหรับตัวเราอันนี้เป็นอ,ต,อ,ต,อตาหิตอตโนนาถูแท้พระพุทธเจ้าทุกๆพร,ระองค์ท่านสอนไว้ยึงว่าตุงมเห้หิตจังอาตปังอาขาตาโลตถาคาตาการประ,ประกอบความเพียรเพื่อแก้กิเลสทั้งหลายเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายต้องทำเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้เท่านั้นหรือผู้หยิบยื่นเครื่องมือให้เราไปทํางานเองเช่นหยิบยกหยิบยื่นปืนให้ต่อสู้ฆ้าศักปืนก็หมายถึงหมายถึงศรัทธาวิริยสติสมาธิปัญญานี่เองจะหมายถึงอะไรเครื่องมือฆ่ากิเลสศาสตร์บุเพื่อฆ่ากิเลสก็เห,าศาศาเหมีอน,นเราจะนําทำเหล่านี้ไปปฏิบัติ ต่อที่เลดอย่างไรนั้นเป็นอุบายความเยียบคายหรือสติกําลังความสามารถของเราที่จะเข้าต่อสู้สงครมด้วยความอาถรรพ์ชานชัยด้วยความเฉลียวฉลาดมากน้อยเพียงไรเป็นเรื่องของเราทอดถึงความแพ้ความชนะถ้าเราด้อยสติปัญญาศรัทธาความเพียรที่เลดก็ทับถุเราเราก็แพ้ถา่เรามีความ อาถานพ์ฉลาดชานไทยค้องแควแก้วกาด้วยสติปัญญาแหลมคมก็สามารถจะทําลายกองกิเลสอาสวะทั้งหลายซึ่งเป็นข้าศึกนั้นให้ราบไปได้ชัยชนะก็เ,เป็นของเราเรื่องมีอยู่เทา่านี้แต่ละคนละคนเป็นเรื่องที่จะช่วยตัวเองอิ่งวาระสุดท้ายเราจะหวังพึ่งใครไม่ได้ อยากนิดสหายอะไรก็แล้วแต่ในลักสนิทกันเย่าไรก่นสักแต่ทำให้เป็นอารมณ์ยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อกวนทางเดินของเราให้ขัดข้องยุ่งเหยิงไปเท่านั้นไม่ใช่เป็นสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องบุกเบิกทางให้เราไปด้วยความสะดวกกายสบายใจที่เรียกว่าสุขตกสิ่งที่เป็นสุขต ต่อเราโดยจฉพะนั้นก็คือความภาคเพียรของเราที่หวังพึ่งตนเองด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเรามีเท่านีน้ที่ผู้ที่จะเอาใช้ชนะให้จิตหลุดพ้นไปจากสิ่งจิตขวางทั้งหลายที่ท่านเรียกว่าพิเนกพิเนต้องใช้สติปัญญาของเราให้เต็มผู ธาตขันพระพุทธเจ้าท่านทําไมรู้เท่ารู้ถังคาว่าธาตุของพระพุทธเจ้ากับธาตุของพวกเราขันของพระพุทธเจ้ากับขันของพวกเราเป็นขันประเภทเดียวกันเป็นธาตุประเภทเดียวกันความโง่ก็เป็นโง่ประเภทเดียวกันความยึดถือในธาตุในขันธ์ก็เพราะอํานาจของกิเลสเช่นเดียวกัน สติปัญญาที่จะนํามาใช้เพื่อแย่แย่ธาตุขันธ์เหล่านี้ซึ่งเป็นความผูกพันกับจิตใจหรือใจไปผูกพันกับสิ่งนี้แล้วเอาความร้อนมาสู่ตัวเองก็เหมือนเหมือนกันกันกบขั้งพุทธะพุทธกายเราจะแก้ด้วยวิธีใดสติปัญญาก็พระพุทธเจ้าท่านแก้ได้ด้วยพระสติปัญญา เราจะอะไรมาแก้ทําไมพระพุทธเจ้าทรงรู้ได้เห็นได้และถอดถอนตนออกมาได้จากสิ่งทั้งหลายที่เป็นภาระอันหนักหน่วงนั้นได้แล้วขันของเราหนักมากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเพียงะไรก็เท่ากันทําไมเราจะสลัดปัดทิ้งสิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของเราไม่ได้เราเป็นศิริถาคตที่ทรงสั่งสอนความเฉลียวฉลาดให้แล้วทุกเนี้ยทุกมูลแก่เราขึ้นเป็นพุทธบริษัท ที่จะนำมากําจัดสิ่งที่เป็นขา่าวสึดดังที่พระองค์ได้เคยกําจัดมาแล้วทําไมเราจะกําจัดไม่ได้นามของคําว่าพุทธบริษัทจะหมายถึงใครท่านหมายถึงเราที่เป็นชาวพุทธและปฏิบัติตามพระองค์อยู่เวลานี้พุทธีกาเข้าสู่สงครามแห่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งกองทุกข์ในธาตุในขันธ์ทั้งกองทุกข์ของกิเลสที่รู้ความรู้เท่าไมา่ถึงการนี่มันก็มีอยู่กับเรา ใครจะเป็นผู้รลกใครจะเป็นผู้รุกใครจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะถ้าไม่ใช่เราคนเดียวนี้ไม่มีใครเป็นความแพ้เป็นของดีเมื่อไรแต่เขาเล่นกีฬาแพ้เขายังเสียหน้าเสียตาอับอายขายขีหน้าคุณนี่ไงแต่เราแพ้กับกิเลสนี้เคยแพ้มาตั้งกับต่างกันจนกระทั่งพอรู้จาก ยังสาภาวะตามหลักคาสังสอนพระเจ้าแล้วมารบกับทิเลศยังจะแพ้ทิเดศที่อีกแล้วก็ขายหน้าครู่นอกจากขายหน้าตัวเองแล้วก็ขายหน้าขู่พระตถาคตคือผู้แกาวกล้าสามารถผู้อาจหารผู้ชนะในสงครามอันใหญ่หลวงได้แจ่สงครามแห่งวัตจักรทรงสลาดปัดทิ้งทําลายกองจักรแห่งวัฏจักร จนคิหา,หายวายพวงไม่มีอะไรเหลือเหลือจะธรรมชาติเี่บอริสุ์ล้วนๆน,นี่คือตถาคตซึ่งเป็นแม่ทัพของพวกเราเ,เราที่เป็นทหารเอกแห่งาศาสดาผู้ทรงนามว่าาศดาเอกเราจะดำเนินอย่างไรจึงจะชื่อว่าดำเนินตามรอยแห่งครูเพื่อชัยชนะถ้าไม่ดำเนินด้วยความขยันไม่ดำเนินด้วยสติปัญญา ศัทธาความเพียรของเราเราจะเอาอะไรไปเพื่อคเพื่อชัยชนะมีสติปัญญานี้เท่านั้นที่จะสามารถอาจเพื่มนำใชัยชนะมาสู่เราได้ส่วนความโง่เขลาว่าปัญญามีมากเพียงไรก็เป็นกลุ่มของที่เหล็กที่จะมารุมจิตตุมใจของเราให้เกิดความเดือดร้อนอยู่ตลอดไปและหาทางออกไม่ได้แท้ไปตลอดสาย ความแพ้เขาเล่นกีฬาก็เขาก็อับอายไม่มาแพ้อะไรที่นี่เราแพ้กิเลสจะมีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงมาจากไหนกิเลสเป็นของมีหน้ามีตาด้วยเหรอถึงจะต้องการเป็นบริษัทบริวารของกิเลสเพื่อชัยชนะธรรมคือความดีอันเลิศทั้งหลายซึ่งมีอยู่ภายในจิตของเราดวงนี้เช่นเดียวกับกิเลสเป็นผู้ปกครองจิตนี้อยู่ ตั้งแต่กิเลสปกครองเรามาเป็นความสุขความเจริญมากน้อยเพียงไหนผลที่ปรากฏเพราะกิเลสปกครองใจนั้นเป็นอย่างไรบ้างที่แสดงให้เห็นอยู่ทักๆก็มีแต่เรื่องความโลภความโกรธความหลงความรุ่มร้อนภายในจิตใจนี้เท่านั้นที่เป็นผลแห่งความปกครองของกิเลสแต่เรื่องของธรรมมีมากน้อยที่เข้าคุ้มคุ้มครองจิตใจของเรานี้มีแต่ความสงบเย็นใจไปโดยลําดับตัาง เราพอจะเห็นได้ชัดว่าคุณธรรมคุณค่าแห่งธรรมกับเรื่องของกิเลสผิดกันมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นการเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิงย่งแล้วที่เราจะค่อยรเลือกเป็นสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นภัยให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นภัยอย่างถึงใจสิ่งที่เป็นคุณก็ให้ถึงใจด้วยความเป็นคุณแล้วพยายามบําเพ็ญพยายามต่อสู้ ด้วยสติปัญญาอย่างถึงใจเช่นเดียวกันเมื่อต่างอันต่างถึงใจกิเลสซึ่งอยู่ในใจแล้วจะทนอยู่ไม่ได้สติปัญญาก็ถึงใจความภาคเพลินก็ถึงใจเมื่อถึงใจย่อมถึงกิเลสมีต้นทางที่ให้เกิดที่รับชัยชนะมีอย่างนี้พระพุทธเจ้าและสาวกก็เหมือนกันท้ำดูในสกุลใดก็ตามตามประวัติ คาว่าสกุลศักดิ์แต่ว่าเท่านั้นพอก้าวเข้ามาสู่ความเป็นลูกศิษย์ตถาพจน์แล้วมีแต่ตั้งหน้าสู้โดยท่ายเดียวเป็นก็เป็นตายก็ตายไม่หมายป่าช้าล้มลงที่ไหนเป็นป่าช้าที่ไหนก่อนที่จะลม้มลงไปเป็นป่าช้าเขาให้ได้ชัยชนะในสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมเสียก่อนได้เป็นผู้ครองมหาสมบัติภา,ายจในจิตใจนี่เป็นสิ่งที่พึงหวังอย่างยิ่งของพระสาวกเพราะฉะนั้น จึงได้เป็นสังขังชนังกระฉามิของพวกเราด้วยความสู้เพื่อเอาชัยชนะอย่างไม่หมายป่าชานี่ทางนี่คือทางเดินเพื่อชัยชนะของผู้จะไม่มาก่อพบก่อชาิก่อความทุกข์ความทรมานแก่ตนต่อไปให้ยืดยาวนาน ต้องเป็นผู้เห็นไภ่ต้องเป็นผู้มีสติสตังระมัดระวังร,รักษาจิตใจของตนเสมออย่าให้สิ่งที่มัวหมองเข้ามาเกี่ยวข้องผัวพันอันเป็นของไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไรเรากใใ็พอทราบแล้วอย่ากระจับใจการแก้จิตใจให้หลุดพ้นไปโดยลำดับน,นั้นคือการสร้างคุณสมบัติของใจขึ้นให้เด่นภายในจิตใจของตน จนกระทั่งเด่นขึ้นอย่างเต็มที่สิ่งใดที่เป็นสมมุติซึ่งเคยซื้นทราบอยู่ภายในจิตใจก็เป็นอันว่าหมดไปเหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนวนี่แหละคือชัยชนะอย่างเต็มที่ในศาสนานตาตถาคตของเราก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะมาแล้ว สาวการอรหัตทหารทั้งหลายได้ชนะมาแล้วด้วยวิธีการอันใดวิธีการอันนั้นก็ได้มาสอนพวกเราให้ได้อ่านได้ได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามอยู่ขณะนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องตามหลักศาสดาและสาวกาท่านำมืออยู่แล้วทําไมจะแก้กิเลสไม่ได้ก็มีอยู่ อย่างหนึ่งที่วบาให้หนูนกําลังเข้าไปเรื่อยๆส่วนที่แก้ได้แล้วเราก็ทราบชัดๆที่ยังไม่ได้ก็จะต้องได้ด้วยวิธีการที่เราเคยแก้มานี้ไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะแก้กี่เลสดได้นอกจากวิธีการที่เคยดําเนินมานี้ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วนี้เท่านั้นแต่แก้กี่เลสดได้ตั้งแต่ต้นจนอวสานไม่มีกิเลสดเหลืออยู่ภายในใจเลย แดนนิพพานนั้นกลางวานอยู่ภายในความรู้ของเราทุกๆรู้ทุกๆนามแทรกซ้อนดูกับกิเลสท่านเองไม่อยู่ที่ไหนเป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันออกหน้าต่อไปกิเลสก็ล้าหลังถ้าสติปัญญาถ่านล้าหลังแล้วก็สลายที่ผายมากันหมดผายช่างกิเลส คือที่ไหนที่เผาศพของกิเลสคืออะไรเครื่องเผาเสร็จศพของกิเลสคืออะไรก็คือปัญญาสติปัญญาศรัทธาความเพียรป่าช่างกิเลสที่ไหนกิเลสมันเกิดอยู่ที่ไหนป่าช่างมันก็อยู่ที่นั่นนอยู่ที่ใจเผากันที่ใจนั่นคิดหายไปที่ใจคิดหายไปด้วยปัญญาตะปะธรรมเนียแปลว่าไฟเผากิเลสตปปะคือความรุ่มร้อนรุ่มร้อนกิเลส เาพิจนรุ่มรุ่มร้อนจนตายไปอยู่ที่ใจเนี่ยที่แบบพระนิพนพานนั้นกลางวานอยู่ภายในจ,จิตใจของเราทุกคนเป็นแต่เพียงว่ายังไม่ได้เปิดความกลางวานนั้นสิ่งที่ปกปิดกำบังความกลางวานนั้นออกอย่างเต็มที่เต็มฐานเท่านั้นความกลางวานจึงแสดงตัวออกมาไม่ได้ความกลางวาน ของจิตที่บริสุทธิ์ซึ่งเรียกว่าสาวุปปัติเสสันิา,าน,นี้กังวันทั่วแดนโลก,กทาหาที่กําหนดกฎเกณฑ์หาขอบเขตบริเวณไม่ได้เพราะไม่มีสมมุติอะไรที่มากีดกัน้นธรรมชาติอันนี้ท่านจึงเรียกว่าธรรมเหนือโลกเหนือขอบเหนือเขตของสมมุติที่โยมใดทั้งสิ้นคือใจที่บริสุทธิ์นี่แหละ จากนั้นก็กลายเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นมาพูดมาทำบริสุทธิ์ก็ได้ใจที่บริสุทธิ์ก็ถูกไม่มีอะไรแย่งกันสิ่งที่มาแย่งก็ได้แก่สมมติได้แก่กิเลสเท่านั้นที่จะมาแย่งมาเกิดรบหรือมาเกิดฆ่าศึกกันเมื่อค่าศึกหมดแล้วก็ม,มีอะไรแย่งแต่ว่าอะไรก็ว่าได้ไม่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอยู่อย่างอิสระอย่างสบายสบายไม่มีมอ,อนะไร นี่แหละทเนียกมหาสมบัตินิพพานสมบัติกับมหาสมบัติก็อันเดียวกันพยายามขุดค้นขึ้นมาให้ได้มีอยู่กับธรรมชาติที่รู้ด้วยกันทุกคนสิ่งที่ปกปิดกำบังนี้เป็นสิ่งที่แจ้ไขได้ด้วยความภาคเพียรตามหลักธรรมด้วยนันสอนไหมยึงโกลน,นานำมาพินิจพิจารณาแล้วิกตัวก็เดินแะสิ่งที่เรามุ่งหวังมาเป็นเวลานานจะปรากฏขึ้นในจุด แห่งความรู้นี้แห่งเดียวเท่านั้นไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แสดงออกแห่งความพึงใจผมขอวิจิก,การแสดงแขีงเท่านี้